ค่ำวันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอัศวินเตชะเจริญวิกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่และนางถาปณีเตชะเจริญวิกุลกรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสกลุ่ม บี เจ ซี บิ๊กซี และคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับรถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ดังกล่าวเป็นรถพยาบาลขับเคลื่อนสี่ล้อที่สามารถใช้ในการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ประสบภัยในถิ่นทุรกันดารและพื้นที่ประสบสาธารณภัยต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมติดตั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิตเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ประสบภัยให้ได้รับการปฐมพยาบาลและการช่วยชีวิตในขั้นแรกอย่างปลอดภัยตามมาตรฐานสากล